ไทยจะก้าวเข้าสู่ประเทศที่ทำน้อยได้มาก เพื่อที่จะทำให้ประเทศนั้นมีรายได้สูงและสามารถพึ่งพาตัวเองได้ และยกระดับไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ คือในตอนที่แล้วเนี่ยนะฮะผมก็ได้เล่าเรื่องราวความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา กับบทบาทในการยกระดับประเทศไทยในเวทีโลก ผมเองก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่ากลุ่มอุตสาหกรรมแฟชั่น กลุ่มอุตสาหกรรมดนตรี และภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีช่องว่างที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางไหนได้บ้าง แต่ว่าอีกปัจจัยสำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการที่ต้องอาศัยนโยบายของรัฐที่สอดรับไปกับการทำงานของภาคเอกชนนั่นเองครับ จากการที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า DIP เข้ามาดูโอกาสในการพัฒนา โดยได้มีการลงไปดูข้อมูลการยื่นคำขอสิทธิบัตรทั่วโลก โดยโฟกัสไปที่อุตสาหกรรมที่เติบโตอย่างรวดเร็วเป็นกระแส และสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล จากการซื้อขายสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของอุตสาหกรรมต่างๆ เรามาดูกันต่อครับว่าอีก สาม กลุ่มก็ได้แก่ อุตสาหกรรมกีฬา เกม และการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีโอกาสแบบใดรอเราอยู่บ้างนะครับ ก่อนที่จะไปเล่าถึงโอกาสอะไรรอเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมคงต้องย้อนกลับไปในอดีต เล่าให้ฟังกันนิดหนึ่ง ในยุคที่ไทยแลนด์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยไทยเราเน้นไปที่การเพาะปลูกผลิตภัณฑ์พืชผลทางการเกษตร เพื่อการยังชีพ ต่อมาเนี่ยก็มาถึงยุคไทยแลนด์ สองจุดศูนย์ ยุคนี้ก็เป็นยุคเริ่มต้นเศรษฐกิจที่เราเรียกกันว่าอุตสาหกรรมเบา ในยุคนี้เนี่ยนะครับเกิดการสร้างแบรนด์สินค้า แต่ก็เป็นการมุ่งเน้นการผลิตเพื่อขายภายในประเทศเท่านั้นเองครับ ต่อมาก็มาถึงยุคที่เรียกว่าไทยแลนด์ สามจุดศูนย์ ยุคนี้เริ่มก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจอุตสาหกรรมหนัก เน้นการผลิตเพื่อการส่งออก ซึ่งการพึ่งพาอุตสาหกรรมหนัก และการส่งออกมากเกินไปนี่แหละครับ ก็กลายเป็นปัญหา เพราะว่าทำให้เศรษฐกิจนั้นมีความเสี่ยงสูงต่อปัจจัยภายนอกที่เราเองก็ควบคุมไม่ได้นะฮะ และก็ยังขาดการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตในระยะยาวของประเทศไทยนะครับ และก็ทำให้ไทยเราเนี่ยต้องก้าวไปสู่ยุคสมัยแห่งการใช้เทคโนโลยี องค์ความรู้ที่เป็นสิ่งใหม่ หรือที่เราเรียกกันว่า Thailand สี่จุดศูนย์ ซึ่งมุ่งเน้นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับ แต่ด้วยการเติบโตของธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ บวกกับราคาสินค้าต่างประเทศที่เข้ามาตีตลาดในประเทศไทยเนี่ยชนิดที่อาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยครับชินกับการซื้อสินค้าในราคาถูกทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ หากผู้ประกอบการไทยเนี่ยเข้ามาแข่งขันในด้านการผลิตด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า สินค้าราคาถูกกว่า ผู้ประกอบการไทยก็จะเริ่มทำงานยากขึ้นแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรศึกษาและเข้าใจตลาดที่เราทำได้ดีเสมอมานั้น เช่น การผลิตสินค้าคุณภาพสูง และก็เพิ่มเติมด้วยการใส่เรื่องราวที่น่าสนใจ และยังต้องสร้างนวัตกรรมใหม่ที่เข้ามาแก้ pain point หรือปัญหาของอุตสาหกรรมโลกยุคใหม่ครับ ซึ่งอุตสาหกรรมแรกในคลิปนี้ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยนะครับ ก็คือกีฬา กีฬาเนี่ยเป็นอีกกลุ่มอุตสาหกรรมที่สามารถประยุกต์เอาองค์ความรู้จากอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยนะฮะมาร่วมใช้ได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการประยุกต์เรื่องของแฟชั่นการแต่งกายเครื่องแต่งกายที่นอกจากจะสวยแล้วเนี่ยยังต้องฟังก์ชันการใช้กับกีฬาแต่ละชนิดของประเภทกีฬาได้ด้วยนะครับซึ่งสามารถจะจำแนกหมู่ประเภทของเทคโนโลยีสำหรับกีฬาได้เป็นสองกลุ่มด้วยกันครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเทคโนโลยีเพื่อนักกีฬาและกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มเทคโนโลยีเพื่อการตัดสินโดยในกลุ่มแรกเทคโนโลยีเพื่อนักกีฬาเนี่ยนะครับแบ่งออกได้เป็นย่อยๆดังนี้ครับประเภทเพื่อการพัฒนาขีดความสามารถประเภทเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและประเภทการรักษาอาการบาดเจ็บ ตัวอย่างเทคโนโลยีที่น่าสนใจในกลุ่มเทคโนโลยีที่นำมาช่วยในการพัฒนาขีดความสามารถเช่นการติดตามและจดบันทึกข้อมูลนักกีฬาในรูปแบบต่างๆทั้งการนำเทคนิค Smart Textile หรือนวัตกรรมสิ่งทออัจฉริยะมาใช้เพื่อการติดตามค่าการทำงานของร่างกายของนักกีฬาหรือเทคโนโลยีที่เรียกกันว่า Biometrics ซึ่งสามารถอ่านค่าพื้นฐานอย่างเช่นอัตราการเต้นของหัวใจคำนวณแคลอรี่ระดับการเผาผลาญระยะทางในการฝึกซ้อมเป็นต้นนะครับต่อมาประเภทเทคโนโลยีที่ช่วยในการป้องกันหรือตรวจจับอาการบาดเจ็บหรือความผิดปกติของนักกีฬาเช่นการนำเอาข้อมูลจากลักษณะท่าทางการเดินการวิ่งความสมดุลและระดับกิจกรรมมาประเมินผลนั่นเองครับรวมถึงการวางแผนการฝึกซ้อมให้เหมาะสมพอดีไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับและในประเภทสุดท้ายการรักษาอาการบาดเจ็บเช่นเทคโนโลยีที่ช่วยรักษาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันซึ่งเทรนด์การพัฒนาเทคโนโลยีในกลุ่มนี้เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่อาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อซึ่งเกิดจากการแข่งขันจะเป็นลักษณะการบาดเจ็บแบบไม่เรื้อรังครับสามารถทุเลาและหายได้จากการเข้ารับการบำบัดรักษานั่นเองนะครับ มาถึงกลุ่มที่สองเกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อการตัดสินกีฬาให้มีความแม่นยำมากขึ้นตัวอย่างที่เราพบกันเห็นอยู่บ่อยๆนี่นะครับเช่นระบบ Visual Assistant Referee หรือที่เราเรียกกันว่า วี เอ อาร์ นั่นเองครับซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างกล้องในการจับภาพและระบบ AI ที่ช่วยแจ้งเตือนผู้ตัดสินเทคโนโลยีเส้นประตูซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการตัดสินการทำประตูในกีฬาฟุตบอลระดับอาชีพโดยการใช้เซ็นเซอร์กล้องและอุปกรณ์อื่นๆเป็นต้นนะครับโดยในภาพรวมของอุตสาหกรรมนั้นยังมีการเติบโตอยู่เรื่อยๆไม่ได้เป็นลักษณะที่ก้าวกระโดดมากนักผู้เล่นสำคัญในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ก็ประกอบไปด้วยจีนสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมนี้ถ้าหากว่าเรามองอุตสาหกรรมนี้เป็นภาพกว้างเราก็จะพบเห็นความหลากหลายเลยครับแต่ก็มีลักษณะเฉพาะของแต่ละประเภทกีฬาที่รอให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะฮะได้คิดค้นนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อเข้าไปอุดช่องว่างสำคัญที่ว่าเราจะมองเห็นและสร้างสิ่งประดิษฐ์เข้าไปอุดปัญหา ตลอดจนส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬานี้ได้อย่างไร มาต่อกันที่อุตสาหกรรมเกมครับ ในปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมเกมเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง การสร้างสรรค์เกมที่แปลกใหม่ และเรื่องราวของตัวเกมที่น่าสนใจอย่างมากๆ ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมนี้นะครับ ผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรมนี้ top three สองอันดับแรกเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกาและจีน แต่อีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจนะฮะ คือจดผ่านองค์การทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลกโดยตรงกันเลยล่ะครับ ทั้งนี้แนวโน้มอุตสาหกรรมเกมเนี่ยสามารถที่จะแบ่งได้เป็นเกมที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวทางกายภาพ เช่น กลุ่มเกมที่ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว การประมวลผลข้อมูลดิจิทัล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารที่ประยุกต์ใช้สำหรับการบริหารจัดการและการสื่อสารด้วยภาพ การส่งผ่านข้อมูลดิจิทัลผ่านเครือข่าย และการประมวลผลข้อมูลภาพ รวมถึงการจดจำและการสร้างแบบจำลอง จากการวิเคราะห์ข้อมูลของกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า DIP เกี่ยวกับสิทธิบัตรเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเกมพบว่ารูปแบบของการพัฒนาเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมเกมนั้นสามารถแบ่งออกได้ สี่ ประเภทหลักนะครับ ก็ได้แก่เทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ เทคโนโลยีซอฟต์แวร์ เทคโนโลยีเนื้อหา และเทคโนโลยีเครือข่าย ในกลุ่มแรกครับ เทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ จะครอบคลุมถึงเครื่องเล่นเกม อุปกรณ์ควบคุม อุปกรณ์เสริมต่างๆ ระบบเสียงรอบทิศทาง กลุ่มเครื่องเล่นเกมที่ใช้ที่บ้านที่เราเรียกกันว่า Home Console เครื่องเล่นเกมแบบ Arcade กลุ่มอุปกรณ์พกพาที่เรียกกันว่า Mobile Device อุปกรณ์ วี อาร์ ที่ช่วยสร้างประสบการณ์การเล่นเกมที่สมจริงเป็นต้นนะครับ สอง เทคโนโลยีซอฟต์แวร์ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโปรแกรมระบบปฏิบัติการ Engine เกม เครื่องมือพัฒนาเกม เทคโนโลยีซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการสร้างและพัฒนาเกมไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เทคโนโลยีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบเกม การสร้างตัวละคร การพัฒนาเนื้อเรื่อง การสร้างโลกเสมือนจริง และ สี่ เทคโนโลยีเครือข่าย ครอบคลุมถึงระบบออนไลน์ เทคโนโลยีคลาวด์ ระบบการแข่งขันออนไลน์ ที่จะช่วยเปิดประสบการณ์การเล่นเกมรูปแบบใหม่ๆให้กับผู้เล่นมากขึ้นนะครับ การทำความเข้าใจและติดตามเทคโนโลยีทั้ง สี่ ประเภทนี้นี่นะครับ จะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าใจภาพรวมของอุตสาหกรรมเกมในเบื้องต้นว่า พัฒนาการของเทคโนโลยีเกมเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไร การสืบค้นสิทธิบัตรในด้านเกี่ยวกับเกมจะสามารถช่วยเพิ่มเติมโอกาสใหม่ๆ หรือแม้แต่การพัฒนาเทคโนโลยีเกมเพื่อทดแทนการเล่นกีฬาจริง ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ และอุตสาหกรรมสุดท้ายกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั่นเองครับ ซึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีจำนวนการจดสิทธิบัตรไม่มาก เหมาะที่จะเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นรายใหม่ๆ เพราะเป็นอุตสาหกรรมสามารถบูรณาการองค์ความรู้เทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาเกม แฟชั่น หรือแม้แต่ดนตรีและภาพยนตร์นั้นเข้ามาร่วมกันได้นะครับ จากข้อมูลเรื่องสิทธิบัตรเนี่ยก็ได้ชี้ให้เห็นนะครับว่าในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นเป็นเทรนด์ value chain หรือกระบวนการสร้างมูลค่าในด้านต่างๆกำลังเป็นที่พูดถึงกันมากขึ้นครับ เมื่อพิจารณาข้อมูลในภาพรวมกับข้อมูลทางด้านเทคโนโลยี พบว่าสามารถแบ่งแนวโน้มได้ถึง หก ด้านด้วยกันนะครับ เรามาดูกันครับ เริ่มต้นกับอย่างแรก กลุ่มดิจิทัลเพื่อการจัดการจุดหมายปลายทาง เช่น การนำเอา AI เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการเดินทาง ตั้งแต่การวางเส้นทางการเดินทาง การจองรถไปจนถึงการจัดการข้อมูลแผนที่ สอง กลุ่มอุตสาหกรรมอุปกรณ์การเดินทาง ที่เรียกกันว่า Travel Equipment เช่น อันในกลุ่มคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งเนี่ยนะครับ เดินป่าอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีการจดทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กๆ เก้าอี้เดินป่าที่มีน้ำหนักเบาๆ พกพาง่ายไปจนถึงกระทั่งเต็นท์หรืออุปกรณ์เครื่องครัว ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งของที่จำเป็น และต้องมีการดีไซน์เพื่อตอบโจทย์กับการท่องเที่ยวในแต่ละแบบนั่นเองครับ สาม กลุ่มเทคโนโลยีเดินทางผ่านโลกเสมือนจริง ที่เรียกกันว่า Virtual Travel เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจก่อนจะเดินทางครับ เหมือนกับว่าเป็นการวางแผนการเดินทางในรูปแบบ ทรี ดี เพื่อช่วยในการวางเส้นทางการเดินทาง หรือการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ผ่านรูปแบบ สาม มิติด้วยอุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ ไปจนการท่องเที่ยวบนโลกที่เรียกกันว่า Metaverse สี่ กลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน การเชื่อมต่อผ่านทุกเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่เรียกว่า ไอ โอ ที และการชำระเงินหรือว่า Payment เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการท่องเที่ยวละครับ ซึ่งเทคโนโลยีหลักนั้นจะเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ Smart City ความปลอดภัยต่างๆ ตลอดจนความสะดวกสบายในการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวด้วย ห้า กลุ่มบริหารจัดการอีเวนต์และมีเดียสำหรับด้านการจัดการอีเวนต์ก็เป็นการท่องเที่ยวที่มีมูลค่าสูงนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดประชุมและนิทรรศการที่เราเรียกกันว่า ไมซ์ การนำเอาข้อมูลพฤติกรรมของคนที่เข้าบูธต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อนำมาวิเคราะห์ต่อ ส่วนในด้านมีเดียเนี่ยก็เป็นการสร้างความสนุกสนานในการเข้าร่วมอีเวนต์นั้นๆ เช่น การจัดมินิเกมเป็นต้นครับ หก กลุ่มข้อมูลสำหรับพฤติกรรมการเดินทาง ที่เราเรียกกันว่า Data for Travel Behavior เป็นการเก็บ tracking ข้อมูลการลงทะเบียนเข้าสถานที่สำคัญต่างๆของนักท่องเที่ยวนะครับในการไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์พฤติกรรมการท่องเที่ยวต่อไป ถ้าหากว่าเราลงลึกไปในแต่ละรายละเอียดของกลุ่มบริษัทที่เป็นผู้เล่นในตลาดนี้ โดยส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญ ด้านการผลิตอุปกรณ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็น Samsung Electronics Canon Mitsubishi Electric เป็นต้นครับ หากผู้ประกอบการเนี่ยนะครับนำข้อมูลในส่วนต่างๆ เหล่านี้มาทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ตลอดจนนำข้อมูลด้านจุดหมายปลายทาง พฤติกรรมในการท่องเที่ยว มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็นแพลตฟอร์มระดับชาติ เพื่อการจัดการข้อมูลสาธารณะ หรือในด้านอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านอุปกรณ์ เครื่องใช้ไม้สอยเครื่องมือที่สามารถสร้างได้เฉพาะแต่ในประเทศไทย บวกกับการจัดอีเวนท์ที่ผสมผสานกับทัวร์นาเมนต์ในกีฬา e-sport ก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ไม่น้อยเลยนะครับ นี่ก็เป็นเพียง ห้า อุตสาหกรรมเท่านั้นที่ผมหยิบยกมานำเสนอ แต่ในอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าในทุกอุตสาหกรรมยังมีโอกาส และช่องว่างให้ผู้ประกอบการไทยได้เข้ามาสร้างสรรค์นวัตกรรม เพียงแต่เราต้องรู้และเข้าใจว่าจุดแข็งที่เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกเนี่ยคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดี บวกกับการที่เราต้องมีนโยบายรัฐที่เอื้อต่อการพัฒนาองค์ความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งประดิษฐ์ ไปจนถึงการจดและการคุ้มครองสิทธิบัตรของคนไทย เพื่อให้เกิดมูลค่าเชิงพาณิชย์ ก็จะทำให้เป้าหมายในการที่ไทยนั้นจะก้าวเข้าสู่ประเทศที่ทำน้อยได้มาก หลุดพ้นจากกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างแท้จริงนั่นเองครับ